โอ เลวะโอ เลวะโอโอโอ เลโอเอนะโอเอ โอรักโอรัก งอโอรักโอโยเร เลวคอยพอแกโย โอนั้นหรือให้แม่แก งอแล้วนั่งเนตรนิ่งภาวนาสมาธิตั้งสติภาวนา งอไหว้พุทธธรรมสงฆ์ ขอนอบน้อมพระคุณงามทั้งสามองค์ช่วยมาส่งเสริมสว่าง ออกขึ้นในทางศิลปิน ให้สับเสียงเกลียงดีพี่น้องเออเหมือนปีแก้ววิเวกแววลันนอ ออกเปรียบเหมือนดุจซ่อนสิ้น พระในบัวพระในโบสถ์โปรดพอมาได้ยิน โอ้พระในบัวพระในโบสถ์ โปรดพอมาได้ยินแล้วให้ศิลปินหนังตะลุง โอ้คอยจงรุ่งเรือง โอ้แล้วคอยศิลปินหนังตะลุง โอ้แม่ป้าสาวสีชนเอ้ย แล้วคอยจงรุ่งเรือง งอแล้วข้อกาบิดาผู้ใดให้กำเนิด งอว่าผู้ใดให้กำเนิดพ่อนาง งอแล้วขอกราบบิดาผู้ใดให้กำเนิดแม่ก็เกิดเลี้ยงรักษา งอมาจนใหญ่ อาบน้ำร้อนป้อนข้าวสักเท่าใดแม่เอาใส่ผ้าเปล มานดอนเออเวไอนอน ยุงดินไรแม่ตอมถนอมบุตรรักที่สุดเหนื่อยหนัก แล้วพระมารดาท่านไม่เคยยอมพักผ่อน พอลูกไม่กินพระมารดาท่านก็ไม่ยอมนอนยามลูกร้อนฟ้าพัด พัดพือลม เฝ้าถนอมกล่อมเลี้ยงรักษาคุณมารดาหล่นลือ นี่ว่าวายเนื้อผม อีกครูก็ขอลูกจะขอบังคมแล้วสิทธิ์ไม่ได้โงงม เพราะว่าผมเรียนมา กราบอาจารย์ครูน้อยตลอดกันนี้หรือฉันน้อยใหญ่ ที่เอาใจซ้อนาย เพราะว่าได้อ่านเขียน พยายามศึกษาในบทเรียนตำราเรียนดังความเพียรหัดนั่ง โอ้ดังเจตนา แต่เพราะมีใจไฟรักในนักศิลป์แม่นะ ใจตะวินพยายาม โอ้ตามวาสนา ไหว้อาจารย์ทุกท่านอาจารย์นาที่คอยเมตตาทุกเวลาเฝ้าสอน นี่ว่าอ่อนเอาใจ ไหว้อาจารย์ท่านทุกผู้อาจารย์นาที่เป็นครูนั่ง แล้วที่ได้สอนสั่งวิชา นี่ว่านาเลื่อมใส ไหว้เล่านักปราชญ์ราชกวี โนที่เกรียงไกลแล้วคำไรๆกระผมมาสรรเสริญ แล้วว่าเจริญในปัญญา ลูกจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตตัวติดรอบมาโนนอบังคม โอวากมเกษา ตั้งเนื้อตายออกตอกไอ้บอกมามาคุมกายา ลาพี่น้องเออในยามราตรี ตั้งสิบหกจันขวาที่มาธรณีลูกจะว่าจินหมดไว้ไปจอดจันดาวดึงสา แล้วนั่งจะวันทาไปถึงเท้าโกสี งอพอได้เลิกเบิกงามแล้วว่าเป็นเวลาดี งอพอได้เลิกเบิกงามพี่น้องเออเป็นเวลาดีแล้วกระผมขอทำหน้าที่บริการ และแม่เออทานกันทั่ววง แล้วกระผมก็ทำหน้าที่บริการ พ่อแม่ป้าชาววัดเจดีย์เอ้ย แล้วว่าทานกันทั่ววง